ไป
น้อยตรงนั้นน่ะ วันนี้เราจะมาจับอึ่งกันนะครับ
ในอุปกรณ์เรา
ก็จะมีอันนี้
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ใส่อึ่ง แล้วก็อันนี้ นี่ แล้วก็อันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
จะได้ขายดิ ก็ขายจับอึ่ง นี่ก็ได้แล้วแล้วก็จับแบบนี้ แต่ต้องระวังคนด้านหลังด้วย
แนะนำตัวก่อนที่อันนี้ชื่ออะไร
มีตัง
หนูชื่ออะไร
มาก่อน
ส่วนผมชื่อคิมครับ
ไป
ไป ตัดภาพไปที่ตอนเราลงไปเลยนะครับ
เรียบร้อยจ้า
ส่องไฟให้พี่ต่าย
ไปทางไหน
ก่อนเดินนะระวังด้วย ไม่มีหรอก นู่นต้อง อันนั้นเขียด
ไหน
ไปทางนู้นค่ะ
นี่น่า มันเลิกร้องแล้ว
ใช่มันเลิกร้องแล้ว
ระวังเท้าด้วย
มันหนีกลับเข้ารังมันแล้วแหละ
ใช่ ตัว มองเห็นทางไหม
เห็น ก็ได้ยินเสียงอึ่งแล้ว
ใช่มัน
มันร้องอยู่หลังบ้านเราเนี่ย
ไม่มันร้องอย่างนี้แหละแต่มันเลิกร้องแล้ว ดูเท้าด้วยนะน้องกรณ์
ครับ ตอนนี้กำลังดูอยู่ โอ้ตรงนั้นเป็นน้ำเลยนี่
มัน
นี่ไงมีตัวเล็ก
ไหน อ๋อ
เฮ้ย
อย่าจับมันตัวเล็กปล่อยมันโต
ปล่อยให้มันโตเลย เราจับตัวใหญ่เอา
ใช่
ตัวใหญ่มันได้เนื้อเยอะ
<laughs>
แต่ว่าจะเจอสักตัวไหมนู่นมันเข้าไปละ
อันนี้ตัวน้อย ใช่ไม่ต่อยน่าจะถ่ายไปแล้วมั้งไม่มันเป็นนาเพื่อนก็มาไต่เหมือนกัน ระวังนะ สวัสดีครับมาแล้วมาเหมือนครับ วะใส่มาลงมาจากคน ครับพอต้องอยู่บ้านดับเราบ้าน ครับน่าจะหวานมั้งไปทางนู้นหาต้นเปิด
เราต้องเอาไปทางนี้แล้วก็มาทางนี้ ใช่พี่ชิน
อันไหน มันหมดแล้วมั้ง
เสียงมันร้องอยู่นี่
เสียงฟ้าร้องแล้วน่ะ
ไม่หมายถึงเสียงตรงนั้นเหรอ
อันนั้นเขียด เจอไหม
รู้แต่ว่า โอ้ตัวเล็กๆไม่ต้องไปดูมันหรอก
ไหน ไหน
ไม่ใช่มันเหมือนอยู่นะเนี่ย
เขียดน้อย
เดินที่ตมมันไม่เจอเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะมีนะ
ใช่ ปะ
เดินดู
บ่รู้ว่าเพิ่นฉีดยาบ่เด้โอ๊ยน่าจะเพิ่งไทย
จับได้ตัวใหญ่อยู่
ไทยแล้วไม่ฉีดหรอกมั้ง
นี่
ไหนใหญ่อะไร
ตัวเล็กไม่จับ
ตัวเล็กไม่จับ
โอ้ยไม่ใช่
ให้มันโตก่อนกว่ามันจะโต
เยียบ
ไหนเอามาให้กล้องดูก็ได้ คางคกตัวน่ะ
มันก็เดินไอ้ร้อง
ปล่อยไหม
ปล่อย
แต่มันไม่มีเสียงมันร้องมันไม่มีนะ
เฮ้ยเฮ้ย
พอมันไม่มีเสียงมันร้องมันน่าจะไม่มี
ไม่มีมันออกหมดแล้วว่าสั้น
จับ ใช่เปล่า
ตังมา
ขี่รถไปดิ
นี่ดูนี่ใกล้ๆระวังไม้นะ
นี่ไม่ใช่แต่เนี่ยมันเป็นบ่อ มันไม่ใช่มันเป็นนา นี่รู้เปล่าเสียงเนี่ย
ไม่มี
ไม่ใช่เสียง
ตั้งใจ
ไม่มีเสียงอื่นแล้วมันร้องเอือเอือแบบเนี้ย
ยัง
ใช่
ไม่รู้จักเสียงอีก
มัน
แต่ก็ต้องรอค่ะ เฮ้ย
มันไม่ร้องแล้ว
ใช่มันไม่มีตัวร้องอ่ะ
อุ้ยแบตมีขีดเดียวเอง ใกล้แบตหมดแล้ว
ข้างหน้าให้มันร้องดังๆแล้วค่อยมา
ใช่น้าจ่อยเพิ่งมาตัดหญ้า
เฮ้ยโอ้มีปลาด้วยตักเลยพี่ชิน
นี่เราสาร
ใช่ สะ ไป
เหรอตาทำไมไม่รู้
รู้แต่เสียงจริง
ดูตามทาง เสียง
อ๋อน้าจ่อยหว่านข้าวแล้วไถไปแล้วมันก็เลยไม่มี
ให้พี่กินขอบ
มีไหม
เพิ่น
อะไรน้อยๆตรงนั้นน่ะมีอะไร
โอ้ยน้อยๆก็ไม่เอา
เขียดน้อย
อะไรอ่ะ
ไม่
มันเลิกร้องไปแล้ว
ใช่มันเลิกร้องแล้ว
มันอยู่เลยอ่ะตัวเนี้ย เหมือนกัน
ไม่ใช่ อ่ะ
ยืดโตยืดโตดัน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 
ต้องเปิดไหม
แล้วแต่อยากส่องก็เปิด
หนูอยากส่อง นี่ส่องตาอึ่งได้อยู่
เดี๋ยวรถก่อน ทำไมเราไม่ไปนาตะไก่โอ้โหยากจริง
เจอกับไฟร่างกายแบบนี้ถ้าของนี้นะถ้ามีบอกทำไมนะไอ้ของมาฝั่งนี้ฟ้าเราฝั่งนี้คุณที่มาตรงนี้เก่า ไม่ฟังกัน นี่จริงเปล่าไอ้ตัวน้อยเอา
มองทันด้วยหรอก่อน
แค่เมื่อกี้ผมอยู่
โอ้โห ใช่ ไม่มีเสียง
เจอแล้ว
มันน่าจะจับไปก่อน
ที่เราไปว่ามันร้อน
ไม่รอหรอกโดนจับหรอก